น่าจะเป็นโชว์คู่ครั้งแรกที่ร้องหลายเพลงกันมากๆเลยเนาะหนูเนาะ
วันนี้ร้องเยอะมากครับ
ในปีนี้ร้องเยอะมากฮะ
ใช
ถ้าร้อง่ไม่ได้ก็จะกรี๊ด
อย่างนี้เลยเหรอ เตรียมมาเยอะไหมคะวันนี้
วันนี้มีเยอะเลยครับเพราะว่าเวลาโชว์นาน
มีเยอะเลยครับผมมีเยอะเลย ใช่เขาให้เวลาโชว์ กำลังคิดอยู่สองแบบเราจะร้องเพลงหรือว่าเราจะแบบว่าเมาท์มอยดี เขาคงให้อยากให้ร้องเพลงแหละเราก็ต้องเลือกร้องเพลง
วันนี้มันจะพิเศษขนาดไหนคะสำหรับโชว์ที่ตรงนี้
พิเศษขนาดไหนหนูว่า
พิเศษอยู่แล้วครับสำหรับผมก็ มีเพลงที่ผมไม่เคยร้องด้วยสำหรับเฮียก็
อ๋อใช่หนูไม่ค่อยร้อง ของเฮียก็แบบว่าธรรมดาแต่มันดูพิเศษ
มีพิเศษอยู่โชว์ที่ทุกคนอยากเห็น
ฮะ
Super Secret ก็ต้องโชว์อยู่แล้วไปโชว์ไปไม่กี่รอบเองโอ้
อ๋อก็โชว์ อ๋อเขายังอยากแบบยังไม่เบื่อใช่ไหม
อยากเห็นอยู่แล้วหนูร้องเพลงหนูเป็นร้อยเป็นพันรอบแล้วทุกคนยังไม่เบื่อเลย
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้จะมีโอกาสได้เห็น Super Secret คู่กันบนเวทีไหมคะ
ไม่ครับวันนี้ยังฮะ
วันนี้ไม่เห็น
วันนี้เก็บไว้ก่อนฮะ
ช็อตเลยช็อตเลย
วันนี้ยังไม่เห็นครับเอาตามตรง
เก็บไว้ก่อนฮะ
ใช่แต่เดี๋ยวมีเห็นนะครับเดี๋ยวได้เห็นเลย
อ่ะฝากงานนี้หน่อยค่ะ
ครับก็ขอฝากงานวันนี้ด้วยนะครับวันนี้วันที่ 26 แล้วก็ขอบคุณทาง SiAM PARAGON มากๆเลยที่
ใช่ครับผม
โหเรียกว่าหนูกับเฮียแบบได้รับเกียรติให้มาเปิดงานเขาดาวเป็นคู่แรกเลยครับใช่ยังไงวันนี้ก็จะทำให้เต็มที่เลยสำหรับวันนี้ใครอยากมาดูก็ตามมาได้อยู่นะครับเราอยู่ประมาณ1ชั่วโมงใช่ขึ้นโชว์ประมาณช่วง1ทุ่มนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วแล้วก็ดูเสร็จก็จะมาช้อปปิ้งที่พารากอนต่อก็ได้
ใช่แต่ต้องดูก่อนช็อป
ใช่ต้องดูก่อนหรือไปช็อปก่อนดูก็ได้ครับ
เพราะว่าช็อปไม่หนูต้องดูก่อนช็อป เพราะเรามาโชว์แค่วันเดียวช็อปมันช็อปได้ทุกวัน
อ๋อต้องช็อปทุกวัน
แต่ก็อย่าลืมไปช็อปนะครับผมก็ในงานนี้ก็มีศิลปินมากมายก็วันนี้ก็สามารถมาดูพวกเราได้แล้วก็มาช้อปปิ้งกันได้เยอะเลยครับผม
อย่างกระแสล่าสุด Super Secret ออกคู่กันแฟนๆแบบชื่นชอบเลยเป็นไงบ้างเล่า moment ให้ฟัง
ชื่นชอบจริงหรือเปล่า วันนั้นหนูสวยฮะวันนั้นหนูสวย
สวยไหม
ไม่มัน <laughs> หนูไม่ได้ตั้งใจ
ยังไม่ทันพูดคำว่าสวยทัดหูแล้ว
มันลงมาตรงนี้พอดีผมมันยาวแล้วยังไม่ได้ตัด
อ๋อผมมันทิ่มหูมันจะกระจี้ ผมยาวผมยาวทัดหูได้วันนั้นหนูสวยฮะเพราะรู้สึกว่าไม่เคยเห็นหนูใส่เฟอร์ยาวแล้วก็การหักเอว สะบัดแบบนั้น
ไม่ได้ตั้งใจแหละ
แต่ในซีนก็มี moment ท่าต่างๆที่แบบฟินอยู่นะ
ใช่ครับผมก็มีหลายท่าเลยก็ได้ choreograph มาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรน้อยแต่มาก ไม่มากด้วยท่ามากด้วยหน้าตา
inner ด้วย
inner ด้วย
ใช่ครับก็คิด
สวย
วันนี้หนูสู้เฮียไม่ทันเลยอะ
เออเดี๋ยวนี้เขาแพรวๆนะลูก
ไม่เดี๋ยวจะหมดแล้วฮะบนเวทีฝากด้วย
<laughs> เราไปดีดบนเวทีอยู่
ชอบ
ฮะ
ชอบไหมคะกับ step ที่แบบได้โชว์ด้วยกัน
ชอบครับใช
อ๋อ่
ชอบเพราะว่าอย่างผมอะก็จะมีที่แบบไปร้องเพลงเดี่ยวด้วยพอไปอย่างเงี้ยมันก็จะเหงาๆนิดนึงครับแต่พอมาด้วยกันปุ๊บโอเคไม่เหงาแล้วมีเฮียช่วย
อ่า
ฮะ หนูว่าช่วยเฮีย
ก็ช่วยกัน
โอเคโอเค
อ่า
เออ
ก็อย่างนี้ก็จ้างงานคู่ได้เลยเนาะ
อะไรนะฮะ
งานคู่งานเดี่ยวเนาะแบบ
ใช่ครับจ้างได้เลยครับ
ไปได้เลย
จ้างได้เลยครับผมก็ฝึกร้องกันไปเรื่อยๆครับผมรู้สึกได้ขึ้นกับศิลปินระดับโลกก็ดีใจ
ฮะ
อ่ะ
เฮ้ยโอ้
โอ้โห
เขาไม่ได้อยู่แค่ไทยแล้วเขาทัวร์แล้วทัวร์เอเชียเดี๋ยวก็มีทัวร์คอนเสิร์ต
นี่บินแล้ว
<laughs> ไปแล้วหนู
เออ
Super Secret เหรอครับ
Super Secret
ก็แตกแตนอยู่ครับทุกคนก็แบบ
ไม่ได้ยินคำนี้นานมาก
ใช่
ได้
ใช้คำว่าแตกแตนอยู่ทุกคนก็แบบว้าวก็เซอร์ไพรส์อยู่จริงๆรอวันปล่อยมาแต่วันถ่ายแล้วครับเพราะว่าตอนถ่ายก็สนุกนะเพราะว่าได้เต้นแบบ เหมือน เต้นแบบเต้นจริงๆอะครับใช่เหมือนเต้นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
ใช่
เอออาจจะมากกว่าคอนเสิร์ตด้วยซ้ำมันแบบฟึบฟับฟึบฟับเลย
ปึ๊บฟับปึ๊บฟับ
ท่าไหนที่เราชอบมากที่สุด
ถ้าใช้คางหรือเปล่า
มันมีหลายท่าเลยสิครับที่ชอบ
หนูน่าจะชอบท่าหักสะโพกฮะ
หรอ
ที่เลื้อยลงพื้นอะไรเงี้ย
นี
อ๋อ
่
ใช่ไหมใช่
<laughs>
อ๋อ
ไหม
ใช่เป็นหนึ่งในท่าที่ชอบแต่ว่ามีอีกหลายท่าเลยที่ชอบ
อ่า ว้า
ซ้อมนานไหมซ้อมนานไหม
ไม่นานเนาะไม่นานมาก
ซ้อมไม่นานครับแป๊บเดียวครับ
เรามือโปรอยู่แล้วเนาะเราก็เลยแบบว่า
โอ้โห
เขาอยู่ในสายเลือดฮะคนนี้
ว้า
อะไรท่าเลื้อยๆหรืออะไรแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่โปร
เอลเอลอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่มีเวลา
<laughs> แล้วก็ไปบอกเขาเลยเหรอ
ไม่มีเวลาซ้อม
ปล่อยโป๊เหรอไม่มีเวลาก็ต้องเร่งหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าเราทำได้ครับ
เราทำได้ฮะมันอยู่ใน inner
ซ้อมไม่นานแต่ว่าเก็บเป็นความลับนานกว่าใช่ไหม
ใช่ครับอกมันจะแตกแบบ
โอ้มันจะแตกเลยเหรอลูก
คือท่ามันดีมากเลยอะครับเลยแบบอยากปล่อยให้ทุกคนเห็นแล้ว
ภาษาแบบว่าเก่าอยู่นะดูอกมันจะแตก
โอ้จะแตก
อกอีแป้นจะแตก
สามารถพาดหัวข่าวเลยได้ไหมอกจะแตก
อกจะแตกอกนุนิวจะแตกแล้วครับ
อกจะแตกตายเงี้ยแหละฮะ
แต่มันมีอีกเรื่องที่อกจะแตกกว่า
อะไร
เมื่อในโซเชียลได้เห็น
ได้เห็น
คลิปของคุณสองคน
ว่าแล้วว่าจะลงหลังงานนี้
เธอรู้เหรอคลิปอะไรเธอรู้เหรอว่าคลิปอะไร
หืม คลิปอะไร
พี่ซีรู้เหรอคะคลิปอะไร
คลิปอะไร
คลิปอะไรอ่ะ
มันเป็นเรื่องบังเอิญฮะแล้วตอนนั้นแบบ
เดี๋ยวคลิปอะไรอะเขายังไม่ได้เฉลยเลย
ร้อนตัวเหรอ อ๋อร้อนตัวไม่รู้อะ
คลิปไหนอ่ะ
ร้อนแล้ว
คลิปที่ เหมือนเป็นห้องแต่งตัวเล็กๆค่ะ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยร้อนตัวมาก
อุ้ยฉันกลัวเลยคนละเรื่องกันคนละเรื่องคนละ
เฮียร้อนตัวมาก
หูแดงเลยอ่ะเฮีย
เอา
เดี๋ยวคุยเรื่องคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปนั้น
อ่ะ
<laughs>
รวบเลยก็ได้ฮะ
รวบก่อนรวบก่อนเออยังไงคะมีอะไรที่จะแถลงไขไหม
เอามีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์เป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าน่ารักครับผมเพราะว่าเราก็ถ่ายอยู่แล้วก็
อ่า
ใช่ไหม
ฮะอันไหนเนี่ย
เอาแล้วเฮ้ยเอาแล้ว
มันมีหลายคลิปนะ
เอาแล้ว
ตอนนี้จะปล่อยเบอร์หนึ่ง
ห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัวที่มันเป็นซิปอะใช่เต็นท์เดี่ยวลูกเอาแล้วแสดงว่ามีห้อง
เต็นท์สีเขียวเหรอครับ ไม่นี่
เอาคนละ
อื่นด้วย เอาแล้ว
มันมีกี่คลิปอ่ะ
อ๋อ คิดในใจว่าอ๋อปล่อยแล้วเหรอยังนี่เออ
เอ้ย
เอาแล้ว
ยังไงอะ
แล้วมีห้องแต่งตัวอื่นอีกเหรอ
เอาแล้วมีห้องอื่นด้วยเหรอคะ
ตอนมาเซอร์ไพรส์ไงหนู
ส
โอ้ยมีเรื่องเซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันเราอะ
เอาแล้ว
ไทยก็เยอะอันไหนอะ
เอาแล้ว
ตอน
เอาแล้ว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 
ไปอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ
ไม่พี่เก็บไว้ไม่พี่กว้างเก็บหมดละ
เราโอเคเดี๋ยวค่อยไปคุยกัน
เออ
อันนี้หมายถึงเรื่องไหนฮะขออีกที
อ่ะอ่ะอ่ะอันนั้นก่อนเต็นท์เขียวในกองอ่ะ
อ๋อเต้นเขียวในกอง
แค่แกล้งกันเล่น
ก็อันนั้นก็ปกตินะฮะ
แค่แกล้ง
แกล้งแกล้งแกล้ง
ปกติค่ะไม่มีอะไร
เติมแมว boost energy ตอนเช้า
แต่คนถ่ายคือมือไวม
เติมแมว
อ๋อ
าก
ตลกมากแล้วก็โวยวายโหวกเวกมาก
เราเติมแมวกันทุกเช้าหรือเปล่าคะเราเติม
ไม่เติมแมวภาษาผมมันคือแบบว่าให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยครับผม
เติมกันทุกเช้าหรือเปล่าเติมแมวอ่ะ
เติมแมวทุกเช้าไหมก็แล้วแต่วันนะ
แสดงว่าเติมแมวนี่เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีให้กำลังใจกันแบบ
บางวันก็มีแรงบางวันก็ไม่มีแรง
เติมแมวเติมหมา
อ่าแล้วเติมแมวกับเติมหมาเติมอันไหนมันมีพลังกว่ากัน
เอา มา
เออ
คะ
เติมแมวเติมหมา
เติมเติมหมา
เออ
มีพลังคือการได้นอนและกินข้าวครับ
เออ
แหวกเลย
จริงเหรอแหวกเลยเหรอ
เอาก็เรื่องจริงไหมหนูถ้าได้นอนพักผ่อนเยอะเราก็มีแรงกินข้าวก็ทำให้ได้แป้งได้คาร์บมาก็มีพลัง
อ่ะอ่ะอ่ะจริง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  โอเคโอเค
โอเคโอเคมีพิรุษนะเฮียมีพิรุษนะ ปีใหม่เตรียมของขวัญอะไรยังไงไว้ให้กันบ้างไหมคะมีเตรียมไปดินเนอร์อะไรกันไหมคะ
โอ้ยังไม่ได้คิดเลยฮะอันนี้ถามหนูเหมือนกันว่าหนูอยากได้ของขวัญอะไรไหมเฮียบอกว่าจะให้อยู่หรอไม่ต้องให้หรอกอะไรเงี้ย
จริงๆหนูไม่อยากได้เพราะว่าให้มาเยอะแล้วครับจริงๆเราไม่ต้องให้กันก็ได้
เออถามแล้ว
เพราะก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้อยู่แล้วไม่ต้องให้หรอกแต่ว่าถ้าให้ก็
ใช่ใช่
ก็ดี
โอเค แต่นะ
ก็รับ
ไม่แต่ถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรก็ดี
อ่าอ่า
ก็ดีไม่ให้ก็ดีแต่ให้ก็ อ๋อ
มีนิ้วไหนว่างอีกไหมคะหรือว่าตรงคอเรายังว่างไหมลูกหรือว่า
อ๋อได้ถอดออกให้หมดเลย
ขอโทษนะครับแม่แม่ทุกคนนะฮะ
พี่บอกไม่เป็นไรนะ
แม่แม่ทุกคนนะ
ถอดเลย
นี่ไงว่างแล้วเห็นไหมเออนี่ไง
<laughs> เยอะข้อมือหนูก็ยังไม่ได้ใส่นะ
เออจริงๆเรามีเกือบครบเนาะข้อมือที่เรายังขาดอยู่
หนู ที่พูดตอนนั้นพูดมาทำไม
ใช่
เออ
<laughs>
มันแบบอย่างนี้เลยนะ หน้ามือหลังมือแล้วนะ
ล้อเล่น ไม่ต้องซื้อหรอกล้อเล่น
แต่เขามีให้มีของขวัญมีอะไรให้กันตลอดอยู่แล้ว
จริงๆก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรก็นิดนึง ไม่ได้มีมูลค่าอะไรแต่มันเป็นมูลค่าทางใจอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเป็นของขวัญขอบคุณที่ร่วมงานกันมาแล้วก็อยู่ด้วยกันมาผ่านอะไรด้วยกันมาอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าเป็น
เล็กๆน้อย
อะไรอะของที่แบบเป็นทองมีอะไรอย่างงี้ไม่ได้คิดขนาดนั้นครับผม
แต่ทุกคนแซวว่านิดนึงของพี่ซีไม่เคยมี
นิดจริงครับหมดตังค์แล้วครับ
ๆ
ทำไมเพราะเราเล่นใหญ่ตลอดใช่ไหมพี่ซีมันเลยหมดตังค์
ใช่ครับตอบแทนเลย
อ้าวแล้วนุนิวล่ะอยากตอบแทนอะไรเขาไหมอ่ะ
เอิ่มก็คิดอยู่ครับว่าก็คงมี
ออกกำลังกายให้เฮียก็พอแล้วแค่นั้นนะ
โอ้ย ต้องไปขอทุกปี
เขาผอมแล้ว
อ๋อไม่ใช่หมายถึงเราออกกำลังกายมันไม่ได้ให้ความผอม มันแบบว่าให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
หรือว่าเราเหงาหรือเปล่าเราไปออกกำลังกายคนเดียวไม่มีคนมา
ได้
ผมก็ยังไม่ได้ออกเลยครับเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย
คอยให้กำลังใจ
ถ้าหนูออกหนูจะเล่นกล้าม
อ้วน
ให้เป็นปูเลย
เออ
นี่ไง
เออ
สาแก่ใจเฮียหรือยัง
มันไม่ได้ขึ้นง่ายๆหรอกหนู
หนูจะเล่นให้มันขึ้นเลยให้ใหญ่กว่าเฮียอีก
ก็เดี๋ยวก็ดู พูดมา3-4 ปีแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ในเมื่อ 3-4
สื่อ อ่ะอีกหนึ่งอย่างพี่ซีเพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วย
นะ อ๋อใช่ใช่
อัปเดตนะอัปเดตนะ
ก็วันนั้นไปกินอะไรหลายอย่างมากครับผมแล้วก็อาหารเป็นพิษ พออาหารเป็นพิษตอนเช้าก็ยังแบบก็ท้องร่วงหลายรอบอะไรเงี้ยพอตอนเย็น เป็นรู้สึกป่วยเลยก็เลยแบบรู้สึกว่าเดี๋ยวมาอีเวนต์ไม่ไหวก็เลยเข้าโรงพยาบาลไป ไม่ได้ admit ฮะแล้วก็ไปนอนอยู่ที่บ้าน
แต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องเลือกรับประทานอาหารแล้วเนาะ
ไข้ลดแล้ว อะไร
แฟนๆเป็นห่วงกันเยอะเลย
ดีใจ ก็ดีนะที่เป็นห่วง เดี๋ยวป่วยอีกสัก10 รอบ
งง
แล้วคนข้างๆก็เป็นห่วง
ไม่
อุ้ย
แล้วเขา
เป็นห่วง
เขา
ไปเฝ้าเปล่า
ไหมลูก
ไม่มีเวลาเป็นห่วงทำงานทุกวัน
โอ้ย
เขาต้องโฟกัสร้องเพลงเต้นโอ้ยอีกเยอะ
น้ำเสียงมันดูแปลกๆนะดูน้อยอกน้อยใจ
ช่วย
ดูตัดพ้อจังเลย
อะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า
เอาหมด
เดี๋ยวไปร้องไห้บนเวทีดีกว่า
<laughs> แล้วรู้ได้ยังไงว่าทำงานแล้วไม่ห่วง
สงสัยเดี๋ยวต้องให้น้องคอยแบบดูแล
คุณเล่นฮะก็เป็นห่วงนะถามว่าเป็นไงบ้างครับผม ก็โอเค
อ่ะอย่างทำบุญล่าสุดด้วยแฟนๆก็ร่วมทำบุญกับเราค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ไหม
อ๋อใช
เสื้ออะไรเป็นไงบ้างครับ
่ครับ Charity ก็ ไม่ได้จัดมา1 ปีกว่าครับจัดเมื่อ2 ปีที่แล้วปีที่แล้วไม่ได้จัดเพราะว่าไม่ว่างเลยครับแต่ปีนี้
ครับ
ได้รวมตัวกันแล้วครอบครัวเราก็ใหญ่มากกว่าเดิมเยอะเลยวันนี้มีประมาณ30 คนได้แล้วครับโหเป็นครอบครัวใหญ่มากซึ่งวันนั้นแฟนๆก็แบบมาหน้างานกันเยอะเลยแล้วมาเชียร์แบบ
เยอะมากอ่ะ
เราก็ช่วยกันร่วมกันทำบุญเยอะมากๆเลยครับอย่างเสื้อของน้องๆแต่ละคนอย่างเงี้ยก็แฟนๆก็ร่วมกันประมูลกันทุกคนเลย
เอาเงินนี้จะไปช่วยบริจาคอะไรที่ไหนครับ
ให้สภากาชาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมสบายกาชาดครับผม
ใช่
หลายๆคนบอกว่าอยากให้มันเกิดขึ้นอีกมันจะยังเกิดขึ้นอีกเป็นไปได้ไหมคะพี่
ก็ จริง
จริงๆก็แอบคิดนะผมก็แอบคิดว่าอาจจะเปิดในนามชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็น่าสนใจครับผม
แต่ไม่รู้ว่าคิวแบบไม่รู้ปีหน้าจะเป็นยังไงครับไม่รู้ว่าเด็กแต่ละคนน้องๆพี่ๆน้องๆแต่ละคนจะยิ่งยุ่งกว่าเดิมไหมอย่างเงี้ยคิวมันจะยิ่งยากกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออนัดกันมาได้เนาะยิ่งใหญ่มาก เหมือนเป็นการแบบว่า กระชับมิตรความสัมพันธ์ในเด็กบ้านตัวเองด้วยได้รู้จัก เด็กคนอื่นมากขึ้นได้เห็นแบบว่ามุมมองคนอื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะปกติเราอยู่กันแค่สองคน
ก็ไม่ขนาดนั้นฮะ
เล่นคนเดียวแล้วนะเนี่ยไม่เกี่ยว
โลกทั้งใบมีแค่สองคนเหรอไม่ใช่
อ่าอันนอกจากนี้นุ้ยก็ยังได้ทำบุญกับของ The Voice ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะได้ขึ้นเวที The Voice เป็นเวทีที่แบบหลายคนบอกว่า
โอ้หนูตื่นเต้นมากบอกเลย
มันปังสุดๆ
คิดแล้วว่าจะร้องไงอ๋อไม่ได้ถามเฮียถาม
คือ <chuckles> เครียดมากเลยอะครับตอนก่อนแบบก่อนตอนที่จะไปร้องตอนซ้อมอะตอนเลือกเพลงก็คิดอยู่ว่าจะร้องเพลงอะไรดีแล้วก็
เครียดหนูเครียด
รู้สึกว่าชอบเพลงนี้ครับถ้าเราร้องช้ำคือเราน่าจะแบบน่าจะโอเคนะแต่ตอนจะไปร้องเครียดมากตอนอยู่บนนั้นก็เครียดกังวลครับเพราะว่ามันเป็น The Voice อะเป็นเวทีแบบ เวทีนักร้องอะครับแล้วเป็นเวทีที่ใหญ่มากและแบบปกติคนที่ไปแข่งอะเขาก็จะแบบ skill ร้องโหดมาก แล้วถ้าเราไปร้องไม่ดีอย่างเงี้ยเราจะโดนว่าหรือเปล่าก็เครียด
แต่เราก็มีกรรมการกดหันมา
หันมาสี่
ใช
นะจ๊ะ
่แต่ก็หันมาทั้ง 4ท่านเลยครับโอแชร์เลยก็แบบ
โอแชร์
ว้าว <laughs> หันมาหมดเลย
เออความรู้สึกตอนนั้นที่เขาหันมาตอนนั้น
เออ
ก็ดีใจเข้าใจแล้วเข้าใจผู้เข้าแข่งขันแล้วว่าน่าดี
เป็นยังไง
<laughs>
ใจขนาดไหนแล้วถ้าไม่มีใครแล้วถ้าท่านคณะกรรมการไม่หันมาจะเสียใจขนาดไหน
อ่า
เรากังวลนะเรากังวลนะตอนแรกที่เราร้องเพลงเราแบบ
เออ
ก็ กังวลไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับว่าแบบว่าพี่ๆเขาจะหันมาครบหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็น charity ด้วยเราถือว่าเรามาแบบโอเคมาร้องเพลงมาทำบุญครับ ก็ถ้าเกิดพี่ๆอยากทำบุญก็หันมา
แต่เราร้องเพราะมากนะทุกคนแบบว่าชื่นชมเรา
ก็ เห็นแฟนๆชมเยอะเลยก็ขอบคุณมากเลย <laughs> แต่ตอนนั้นนึกไปก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยแต่บอก feedback ออกมาดีมากเลยครับมีพี่ปิงปองกับพี่นินิวด้วยวันนั้นไปเจอกันพอดีแบบบังเอิญบังเอิญเลยครับ
หมดแล้วเนาะสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากผลงานหน่อยในปีหน้าที่แบบแฟนๆจะได้รอชมกัน
เออจะได้เห็นอะไรกันบ้างสำหรับคู่เรา
อืม
อืม
ครับผมก็ปีนี้ก็ฝาก first single ของผมด้วยนะ Super Secret นะฮะใครที่ยังไม่ได้ดู MV ก็สามารถดูได้ทาง DVD Music นะครับผมก็ปีหน้าก็จะมีเพลงออกมาเรื่อยๆนะฮะก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็ปีหน้าก็ฝากแบรนด์ผมด้วยฮะเสื้อผ้า Super Sun นะครับผมแล้วก็มีข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะฮะเป็นซีรีส์ที่เล่นกับหนูนี่แหละ ก็กำลังถ่ายทำอยู่ได้ประมาณ 27 คิวแล้วครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยครับผม
ครับปีหน้าของผมก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลออกมาเรื่อยๆแหละครับอาจจะมี Special Single อีกด้วยเหมือนกันเพราะว่าปีนี้ก็ปล่อย Special ไปหลายเพลงมากๆเลยประมาณ3เพลงได้เลยครับยังไงก็ฝากรอเพลงของนุนิวไปเรื่อยๆด้วยครับแล้วก็ฝากซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยแล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์หนังที่ผมเล่นกับทางค่าย GDH นะครับเล่นกับพี่ปิงปองพี่นินิวพี่ไอซ์แล้วก็มีนักแสดงท่านอื่นอีกหลายท่านเลยยังไงก็ฝากด้วยครับ
แล้วก็ฝาก fan meet ผมด้วยนะฮะขอบคุณมากบัตรโซเอาแล้ว ก็สามารถดูแบบสตรีมมิ่งได้นะครับผมก็รับรองว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าเป็นธีมแบบ See You in the Party นะครับผมเป็น มีโชว์ที่ผมคิดมีเกมที่ผมคิดนะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy แล้วก็มีความสุขด้วยกันครับฝากด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณคร
ขอับคุณครับ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ